คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะทำให้คุณโคตรเก่งโคตรเทพขึ้น โดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม FC Mobile เติมพาร์ทหรือเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ผมขอแนะนำนะครับร้าน CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับวันนี้นะครับพี่บังจะมาเปิดแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับที่แรกมาจากแต้มไฮไลท์นะครับ ก็เขามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับ ก็คือการเปลี่ยนจาก top 50 นะครับ เป็น top event แล้วก็ top 500 เป็น 95 ถึง 101 มีการใช้แต้มไฮไลท์ลดลงนะครับ ในส่วนของ rate อ่ะก็โดนลดด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม101 เหลือแค่ 1%ครับ จากประมาณ 5%หรือ 4%เนี่ยแหละครับมันมากกว่านี้เยอะเลยนะ เขาเหมือนเขาอยากให้ตลาดมันดีขึ้นนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงของตัวด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นวันเดอร์ซานะ ในนี้จะมีวันเดอร์ซานะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นดาวกิตนะครับ ก็จะมีแจซินโยเพิ่มมานะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าได้แจซินโยนี่แจ๋วเลยสำหรับผมจะเอามาใช้ด้วย ในส่วนของ top event นะ มันจะประมาณนี้นะครับ ตัวก็ที่ผมคาดหวังนะครับคาเซมิโร่อย่างแย่ครับ แล้วก็เฟอร์ดินานด์ดาวกิต แจซินโยเลยอย่างดี ขอ3ตัวนี้ใช้งานได้ครับคาเซมิโร่ก็ได้ใช้งานนะครับ ตีเม็ดใช้เลยอะ rate ก็ 3% ตัว100ก็ 3% ตัว101ก็ 1%นะครับ ก็แล้วก็มีเนี่ย95ถึง101นะครับ ก็จะเป็นตัวคล้ายๆเดิมนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมเปิดได้ดานี่อัลโมนะต่ำกว่า 1% นะครับ ได้ดานี่อัลโมเลย แล้วผมจะเอารูปขึ้นเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง ไอ้2อันเนี้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งจาก week ที่แล้วนะครับ ตัวหลักๆนะเดี๋ยวผมเทียบรูปให้ดูนะครับ ตัว 95 นะครับ 95 หรือ 101 นะให้เทียบรูปให้ดูนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม มาเราก็มาเริ่มกันที่ 95 ถึง 101 ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอารูปมาปิดนะ เวลาเปิดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเอาเทพเจ้าแจซินโยมาก่อนเลยให้ดูแวบๆนะดูแวบๆนี่ ปีกขวาของเรานะครับ เดี๋ยวผมกดเปิดแล้วผมปิดเลยนะมาลุ้นกัน มาเดี๋ยวเราลุ้นกันทางซ้ายก่อนนะเราลุ้นจากทางซ้ายกันก่อนนะครับ อุ๊ย TS หรอ TY ว่ะ โอ้โห97แน่เลยโอ้โห96ครับคาร์ลเบโต้ ตัวนี้น่าจะมีพอมีราคาอยู่ ใครสัก98 99ก็ยังดีนะครับโอ้โหซ้ายขวาไม่ดีเลยครับ ซ้ายขวาไม่ค่อยดีเลยนะ จริงๆโอ้แย่อันนี้ถือว่าแย่ครับน่าจะ9 97 96อีกโอ้โหพี่ต้านะครับ ทานะครับพี่ต้า พีวายลวงข้าวนะครับตำนานอีกคน R9 ปะล่ะ97 S อุ้ย R9 ปะเนี่ย เฮ้ย CR7 โอ้โหไม่ใช่ครับ โอ้โหนึกว่าเป็น TY ครับโอ้โหนึกว่าเป็น TY แล้วครับ ST ซะด้วยครับ ไปต่อทางนี้เลย เสียดายครับถ้าแพงสุดไม่ต้องเดาเลยครับน่าจะเป็นคาร์ลอสเบโต้นะ ถ้าไม่มีตัวอื่นมานะครับ โอ้โหแย่ครับขอ CR7 ได้ไหมโอ้โหยากไม่ได้แหละ โอ้ อันนี้ไม่ต้องเดาเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเดาให้ยากคาร์ลอสเบโต้แน่นอนครับตัวใช้งานนะอันนี้ไม่ต้องเดาประมาณ 30-40M ได้นะครับถึงหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังนะครับ ไป top event ต่อนะครับขอแจนะครับขอแจเลย 1% นะครับ แจต้องมาแน่แจต้องมาแน่นะครับ ตอนนี้เกมเอาไฮไลท์แลกไฮไลท์ออกด้วยนะเดี๋ยวน่าจะเอากลับเข้ามาครับเขาน่าจะปรับปรุงระบบนะครับเพราะมันต้องมีให้แลกเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะในตรงนี้ที่เขาจะให้แลกเรื่อยๆไหมมันบอกว่าจะหมดเวลาภายใน13วันไฮไลท์ top event จะหมดเขตวันที่26ก็พอดี13วันนี้เอา หรือว่าเขาจะไม่ให้แลกแล้วนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับต้องดูอัปเดตอีกทีนะครับแต่จังหวะนี้ผมขอแจซินโยก่อน เจ้ากิ๊กก็ยังดีครับเอามาใช้นะผมจะมายืมเป็น CAM นะครับแผนต้นไม้นะแผนใหม่ที่ผมกำลังจะเล่นนะครับ ก็ กดไปเลยดีกว่าเปิดขึ้นมารูป พี่แจ แจลอยขอลวงข้าวหน่อยครับขอลวงข้าวหน่อยมีลวงข้าวปะวะขอตู้เกมไว้ก่อนอุ้ย เอาละ เอาละ CR7 ก็ได้นะโอ้ CR7 ไม่มีนะ โอ้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละแย่เลย ลาปอตนะครับลาปอต โอ้ย ไม่ค่อยดีว่ะ ทำไมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับ โอ้โห โอ้โห ออริเจนนะ ตัวธรรมดาด้วย ใครวะ ใครวะโอ้โห999 LW โอ้97ครับโอ้โห97เพริสิกนะครับเพริสิก อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายกันแล้ว ตัวสุดท้ายลุ้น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  โอ้โหเฮ้ย ตู้เกม ขอดีดี ดีดี เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งโอ้โหเลขเก้าแน่เลยวะโอ้โห99โอ้โหมาเลนครับ ต้องออกไปดูนะครับอย่างนี้ผมต้องออกไปดูนะครับว่าตัวไหนแพงนะมีมาเลนกับลาปอตนะครับ อีกตัวไม่น่าใช่ละ อุมาเลนรอบที่แล้วผมก็ได้นะ เออว่ะ โอ้โห ภาพจำยังชัดเจนนะครับ เดี๋ยวก่อน search เจอไหม เจอไหมครับ อ๋อ มันคือตัวนี้ใช่ไหม27 27M นะครับ เดี๋ยวดูมาเลนหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวผมขอดู คนขายเต็มไหม เต็มเลย 25M แน่นอนครับ มาเลนผมว่าไม่ต่างกัน ผมว่า เท่าๆกันแหละ โอ้โห มาเลนแย่กว่าอีกครับ ไปพี่เขาเลยดีกว่า ยังไงก็ขายออกครับ โอ้ตานี้ดวงซวยครับ เอ้ยไม่ใช่ตานี้รอบนี้ดวงซวยจริงๆครับ รอบที่แล้วนะครับ 95 ถึง 101 ได้ 101 นะครับดานี่อัลโมนะครับ หลอกล่อให้เราเก็บแต้มมาเปิดนะครับ โอ้ย ขายเลย ขายกันเลย ไป ขายเลย เอาอ๋อ มันอยู่ในนู้น รับให้หมดนะรับให้หมด ไป ไม่ต้องดูวอล์กกันหรอกเนาะ น่าจะเห็นกันหมดแล้วครับ โอ้โห นี่ไง คาร์ลอสเบโต้ 20M ครับ ราคาดีกว่ามาเลนอีกนะ เอาไปขายเลย ต่ำสุด ต่ำสุดไปเลยครับ ของฟรีนะ ได้มีงบมาทำทีมกันนะ นี่จะน่าจะเยอะครับ โอ้ น่าจะมีคนซื้ออยู่ดีครับ เป็นตัวใช้งานนะครับ คาร์ลอสเบโต้นี่ใครไม่มีแบ็คขวาดีๆนะแนะนำซื้อเม็ดส้มไปเลยนะครับ โคตรเร็วนะ แข็งด้วย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการคลิปการเปิดนะครับ ต่อเวลาพิเศษนะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ข่าวด่วน ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะ ขั้นแรกเพียง 20 บาทเท่านั้น มีอีโมจิแชทสุดเท่ สัญลักษณ์แต่ละเดือนก็โคตรคูล อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ